คิดถึงพี่ไผ่เหรอ
พี่ไผ่คิดถึงหนูหรือเปล่า
8585
กินข้าวยังมากินหมูย่างที่ห้องไหม
เอ้ยจริงป่ะพี่ไผ่ว่าจะออกไปกิน
ใช่กำลังทำมาดิ
ว่าจะออกไปกินปิ้งย่างอ่ะไม่บอกก่อน
นี่ไปซื้อของที่แมคโครมาจะมาทำปิ้งย่างเกาหลีกัน
นี่แบบอยากกินปิ้งย่างมากก็เลยแบบหาชวนเพื่อนออกไปอ่ะ อันนี้กินกี่โมงอ่ะ
น่าจะสักพักเลยเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากตลาดกัน
ฮ่าฮ่าอยากกินอ่ะแต่ชวนเพื่อนกินไง
ชวนเพื่อนไปแล้วอะด
เอีอ พี่อยากกินปิ้งย่างเกาหลีมาหลายวันแล้ววันก่อนก็เพิ่งไปกินมาที่ถ่ายไปอ่ะ
ถ่ายมาแล้วก็หายไปเลย
ใช่ถ่ายไปแล้วก็หายไปเลย
เสียงเปลี่ยนหมูย่างเมนูจีบสาว อะไรเฮ้ย
<laughs> แล้วแบบต้องเป็นไรพี่ว่าจะรีบย้อมผมอันนี้ก่อนย้อมอีกสีหนึ่ง
พรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งไม่ใช่พรุ่งนี้ดิพรุ่งนี้
มันลื่นมันลื่น
สีนี้ก็สวยแต่เวลาใส่กับมงมันจะแปลก
ใช่มันจะสีเดียวกันไปกับมงอะดิมันไม่ได้ไง แต่พรุ่งนี้สอนอไปอันนั้นนี่ใช่ปะ
ๆไปขอบคุณสปอนเซอร์
ขอบคุณสปอน สู้เขานะเต้า ร้อนว่ะ แล้วแบบพี่มานั่งไลฟ์ตั้งนานแล้วอ่ะ
จะไปกินข้าวกี่โมง
ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ยอีกสักพักก็คงพอๆกันกับสอนอแหละ อืม
หนูกำลังเล่นเกมพี่ไผ่ได้เล่นเกมบ้างหรือเปล่า
พี่ไผ่ได้แต่เดี๋ยวสิพี่ไผ่โหลดมอดมาเต็มเลยพี่ไผ่ได้หน้าเกาหลีแล้วนะ
อะสวยแล้วเหรอ
ใช่หน้าเป็นสาวเกาหลีแล้ว ของสอนอเล่นเกมอะไรอ่ะ
เหมือนเดิมหนูเล่น GTA
หรอพี่ไผ่ไม่รู้จะไปเข้าเซิร์ฟไหนเลย GTA อ่ะ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยเลย
เข้าที่นี่ได้แต่ว่าต้องมาเล่นแก๊งเท่านั้น
ใช่ไหมไม่แล้วเราไม่ได้เข้าไปเล่นตลอดไม่เป็นไรหรอเผื่อเขามีประชุมอะไรอย่างเงี้ย
เป็น <laughs> ก็เลยไม่ได้
เออ มันแบบเป็นจริงเป็นจังอะ มันต้องมีเป็นแต่เป็นแก๊งถูกไหมะ
ใช่
เออเออเออ เออเขาบอกพวกเขาเป็นอากาศแล้วอะ แต่อย่าง28หาชุดได้ยังอะ
ได้แล้วหนูให้พี่เต๋าหาให้
อ่ะพี่เต่าหาน่ารักมา
เซ็กซี่
อ๋อเหรอถ้างั้นเดี๋ยวบอกพี่เต่าหาให้ตอนแรกว่าจะหาเองพยายามหาเองแล้วหายากมากเลยชุดสีแดงอะ
สีแดงหายากชุดแดงหายากมาก
ใช่ มันแจ้งพี่เต่าเลยเนาะ
ใช่หรือหนูใส่ชุดเดิมที่ไปไลฟ์วันนั้นพี่ไผ่ใส่ชุดหนูปะล่ะ
ชุดไหนอะ
ชุดที่หนูใส่ไลฟ์เบลลีน
เนลีน อ๋อสีแดงชุดวันนั้นใช่ไหมะ เออว่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน ว่าชุดไหนดี กลัวแบบสมมติถ้าเกิดฝากพี่เต๋าหาแล้วไม่ใส่อย่างเงี้ย พี่เต๋าจะงอนมะ
อืม
เดี๋ยวพี่เต๋างอน ทำอะไรอะแกไม่ได้จะโชว์รูปชุดใช่ไหมะ
โชว์รูปนี้
<laughs> พี่จะไปซื้อเคสโทรศัพท์ใหม่ก่อนเคสโทรศัพท์นี้พี่ติดอะไรไม่ได้เลยอ่ะที่ข้างหลังอ่ะ ติดอะไรไม่ได้เลย
จะมาเอาไปซื้อเคสใส่ไง
ใช่ไหมะ
ซื้อเคสใส่มาติดหนูมีเอาไหม
มีหรอเคสใส่หรอ
ใช่มีเคสใส่แต่เป็นสีม่วงนะ
แล้วมาเคสใส่ตรงไหนอ่ะ
ขอบมันไงขอบมันเป็นสีม่วง
อ๋อแต่โทรศัพท์พี่ไผ่เป็นสีม่วงอยู่แล้วนะ
ใช่ก็ใส่มันจะเป็นเหมือนที่หนูใส่นี่แหละ
อ๋อได้หมดได้หมด
ได้มันหนูเดี๋ยวไปให้
เออพี่จะได้มีที่ติดสติกเกอร์
โอเค ขายน้ำหอมเหรอ
ใช่นั่งขายน้ำหอม ไม่มีอะไรทำไง
ใช่ไหมกลิ่นนั้นเหมือนกลิ่นน้ำหอมพี่ไผ่เลย
เออ Girl Design ใช่ปะเดี๋ยวพี่ไผ่
ใช่เหมือนปะ
เดี๋ยวพี่ไผ่ลองอันนี้แป๊บ เนี่ยพี่ไผ่เอาน้ำหอมอันนั้นไว้นี่เลย นี่ไง ดมอ่ะ
อ่ะ
มีความคล้ายๆละไม้คล้ายคลึงแต่ว่าอันนี้จะมีความหวานกว่านิดนึง
ใช่
เออแต่คล้ายๆเลยอะเต้า <laughs> กลิ่นคล้ายๆเลยอะ
ใช่ ดมครั้งแรกแบบเอ๊ะกลิ่นใช่เลย
เออกินเหมือนพี่ไผ่ใช่ไหม เขาบอกว่าลำโพงพวกแกต่างหากที่พังอ่ะเสียงพวกเราเลยเปลี่ยนอ่ะกลิ่น Girl Design ค่ะ กดตะกร้าได้นะ กดตะกร้ากันได้นะฮะ
มันมีเท่ากับอากาศ
Always keep it slow low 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 key
ไหนเต้นให้ดูหน่อยเมื่อกี้เต้นเพลงอะไร
ตื้อตื้อ อะไรเต้นอะไรไม่ได้เต้นอะไรเลย
เต้นเพลงเมื่อกี้ที่เต้นให้ดูหน่อย
เต้นไปหลายเพลงมากเต้นแต่เกาหลีทั้งนั้นน่ะโอป้าซาลังเฮโยอยู่
<laughs>
เต้นเป็นสาวเกาหลีอยู่ไง พี่โนตอยู่ไหมอ่ะ
อะไรทุกคนลำโพงเป็นอะไรอ่ะ
ก็เขาแซวตัวเองไงลำโพงเขาพังกันไงเสียงเราเลย เปลี่ยนอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ปะใช่ ลำโพงพังเออลำโพงพวกแกนั่นแหละพังอ่ะ
เขาบอกว่าสาวโคเรียกับหนุ่มโคราช
สาวโคเรียโคเรียตรงไหนเป็นฝรั่งน้อย
ฝรั่งน้อย
เป็นฝรั่งน้อยซะ
เฮ้ยแซวอะไรกันเนี่ย
ตัวเองอะไรตัวเองอะไรหรออะไรอ่ะ อ๋ออ๋อใครเรียกตัวเองนะ <laughs> ทำไมเขาแซว อะไรอ่ะใครเรียกอ่ะ
ตัวเอง
ใครพูดอ่ะ
ใครพูดไม่มีใครพูดตัวเองเลย
เออ ใครพูด <laughs> พี่พูดเหรอ พี่พูดอะไร พี่พูดหมายถึงว่าตัวเองหมายถึงพวกหมายถึงตัวเองหมายถึงพวกแกนั่นแหละ <laughs> ที่หมายถึงลำโพงพังอ่ะ <laughs> หมายถึงพวกแกลำโพงพังอ่ะ
มีใครพูด
หมายถึงลำโพงพวกแกอะพัง Always hear me slow low low. ลำโพงผิดใช่ลำโพงผิด อารมณ์ดีอะไรขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อ พี่แอบแลบลิ้นอารมณ์ดีเวอร์อารมณ์ดีอะไร
อะไร
พี่ไผ่แลบลิ้นเหรอ
พี่ไผ่ร้องเพลงอันนั้นมักปะหลาได้นะมักปะหลามีคนเดียวบ่แบ่งใคร
ไปไส
<laughs> เอาพี่ไผ่คิดใหม่ไงร้องแบบหลบลิขสิทธิ์ไง
มั่วมั่วมั่ว ไม่ได้แข่งเหรอเราไม่ได้แข่งเหรอสรุปอะ
นั่งเฝ้าเด็กเล่นเกม
เราไม่ได้แข่งด้วยเหรอไม่เห็นมีประกาศบอกเลย ทำไมอะ เขาตกหล่นเหรอหรือว่าเราไม่ได้แข่งแล้ว จำตารางผิดปะนี่ สรุปไม่มีเรา ไปถามดีไปถามสภาดีพี่น้ำหนึ่งเรามั่วชัวร์กูว่า ปิดเพลงหน่อยได้ไหมอ่ะแต่เสียงดังมากเลยอ่ะ ร้องอะไรอ่ะ เมื่อแป๊บนะเมื่อแป๊บเรียกด้วยแบบจะไปอ่ะมาเรียกด้วย พอแล้วละเดี๋ยวไม่ถึงเวลา
มันต้องประชุมตลอดเลยปะ
ไม่ตลอดอันนี้มีกิจกรรมเฉย
อ๋อมีกิจกรรมก็ต้องเข้าไปทำถูกไหม
ๆไม่หนูว่างด้วยแหละหนูว่างหนูก็เลยแบบมาเล่นกับเขาเฉยๆไง
ว่าง วันนี้ว่างเหรอ
ใช่ว่าง
จืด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 พรุ่งนี้ไปดูคอนแบ็คพิงค์ไหม
พรุ่งนี้เดี๋ยวโหเรามีบัตรเหรอ
พี่อะมีบัตร4,800เดี๋ยวลองไปถามหาบัตรให้อีกใบหนึ่งโอ๊ยแต่มันต้องแพงมากแน่เลยอะ
แล้วไปเรามีบัตรอยู่แล้วใช่ไหม
พี่อะแฟนคลับเอามาให้แต่มันเป็นบัตร4,800ไงมันไกลอะ
ทุกคนทำยังไงได้อะอยากไปด้วยไม่มีบัตร
โอ้พี่ก็ไม่มีเพื่อนไปอ่ะหาแป๊บ
แบ็คพิง in your area
เออกลัวบัตรมันอัพอ่ะ Can you say Vietnamese xin chào
ไม่ไม่มีใครเห็นไปเลยไปเลยไปเลยไม่มีใครเห็นอะไรกูเลยเมื่อกี้ไปเลย
บัตรยังไม่หมด หาไม่มีทางอ่ะบัตรไม่หมดอ่ะ Blackpink
หน้าเถอะไรอะน้อง ถือเวลากิจกรรมแล้วทุกคนจะต้องเจอหนูแหกปากในเกม อะไรปีใหม่ บอกว่าไม่เห็นก็ได้มั้งไม่เห็นจริงๆอะมันก็ไม่เห็นนะเมื่อกี้เอาจริงๆไม่ต้องเห็นก็ได้จริงๆอะ
โอ้ย มีมือ มี 6,000 หรอ อุ้ยอยากได้บัตร6,000อ่ะ
มันบาทแพงสุดเท่าไหร่อ่ะ
เป็นหมื่นเลยบัตรแพงสุดอ่ะ
เป็นหมื่นเลยอ๋อ
ไม่ตอนนี้เขาบอกมีบัตร6,000ยังว่างอยู่จริงหรอ
โอ้โหทำไมหน้าทิ่มเลยอ่ะ ไปจริงไหมต่อดื้อถ้าหนูมีบัตรหนูไปได้เพราะพรุ่งนี้ตอนเย็นหนูว่าเอ้ยคอนมันกี่โมงครับ
ทุ่มหนึ่งเลยดึกเลยอะ
อุ้ยว่างหนูว่างแต่ไม่มีบัตรทุกคนไม่ต้องไปหาหรอกมันหายาก
ไม่มันมีเขาบอกว่า6,000อ่ะเต็มทวิตเลยบัตร6,000อุ้ยพี่ไผ่ก็อยากได้บัตร6,000นะแต่มีแต่ว่าบัตรแฟนคลับซื้อ4,800มาให้แล้วอะ
แบกไว้หน่อยดิใครก็ได้แบกหนูหน่อย
สนอยอยากได้บัตรเท่าไหร่อ่ะ
หนูไม่รู้อ่ะบัตรไหนก็ได้ที่นั่งข้างๆอ่ะ
ข้างๆไปคือข้างๆเรา
ทำไมอ่ะ ไม่ใช้ AIS ก็สงสัยเฮ้ยใครเอ่ออ่ะ อยากไปนั่งตรงไหนก็ได้ที่มีพี่พายแต่ว่าถ้าไปเราไม่ได้นั่งใกล้กันก็ไม่ไป
เออหาบัตรก่อนงั้นน่ะ โหอยากได้ VIP อ่ะแต่ว่ามันแพงไป อ๋อบัตร4,800คือโซนสีเขียว
มีโซนแบบว่าหน้าเวทีไหม
หน้าเวที14,000อ่ะ น่าจะบัตรหมดแล้วป่ะ VIP อ่ะบัตรน่าจะหมดนะ
ไม่เป็นไรพลาดแบ็คพิงค์แต่หนูพาไปดูหมอลำก็ได้บัตร100เดียวเอง
มาเลย <laughs> ไปเต้นอาหารเหรอ เต้นอาหาร VIP หมดแล้วเขาบอกเดี๋ยวรอดูบัตร6,000กับ4,800ก่อน ที่นั่งอ๋อที่นั่งอันนี้ อ่า ไหนอะดูไงอะ อืม เราจะรู้ได้ไงว่าเขาไม่ได้โกงเราอ่ะ
โซน A เหรอโยโซน A คือโซนไหนอะ
โซน A เหรอ
แตกหน่อยบ่
โอ้โซน A 7,000แล้วเนี่ย นี่ไง เดี๋ยวพี่ส่งไปให้ดู
ส่งให้น้อย
I will keep it slow, la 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 key. ส่งไปแล้ว อันรับหน้างาน เออ ออกคนละโซน มันน่าจะต้องเอฟใบใหม่ใช่ไหมะเพื่อที่จะแบบ อ๋อในเว็บยังเหลืออยู่ กดไม่เป็นอ่ะ
แต่หนูไม่เคยไปคอนอย่างนี้เลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน พี่ไผ่ครั้งแรกเหมือนกัน แม่พิง ปืด ในเว็บมีเหลือเหรอ ไทยทิก
<laughs> เคยไปเบิ่งแต่หมอลำ
ต้อง F ใหม่อีกสองใบแล้วใบที่มีอยู่ต้องทำยังไงอะแฟนคลับอุตส่าห์ซื้อให้ไม่แล้วถ้าสมมติเรา F 4,800เหมือนกันอะแต่ว่า มันอันเนี้ยมันอะไรนะมันไม่ได้ที่นั่งใกล้กันไงใช่ไหมะ อืม เผื่อเวลาเดินทางด้วยนะตอนเย็นรถติดมาก มา แบงคิง เดี๋ยวทักหาแฟนคลับคนนั้นก่อน
อยากพาไปหน้าเวที
14,000 เลย
แต่ว่าบัตรมันก็แพงเหลือเกิน
ใช่แล้วบัตรที่เขาเอามาปล่อยต่อมันเป็นบัตรแบบอัพราคามันแรงมาก ทำไงต่ออ่ะเข้าไทยทิเก็ตแล้วการแสดงเหรอ เข้าการแสดงแล้วยังไงต่อ ไหน อ๋อ Born Pink
ประกาศขาย iPhone 14 Pro Max สีม่วง265 กิก
ทำไมอ่ะ
จะเอาไปซื้อบัตร
<laughs> ซื้อบัตร ตายแล้ว ก็ตกลงโอเค ไหนดูยังไงว่าบัตรเหลืออ่ะ ดูยังไงเอ่ย เลือกรอบการแสดง คืออะไรดูไม่เป็น
บัตรคอนเสิร์ต2 ใบซื้อมือถือได้หนึ่งเครื่องอ่ะ
จริง A1 เหลือโอ้ A1 ไกลอยู่นะว่าไป A2 A2 เท่าไหร่อ่ะ โอ้ย7,000เลยเหรอ โอ้ยแล้วที่นั่งไกลกันน่ะ
ได้กี่ชั่วโมงละ ได้อยู่หรอ
ได้อยู่
เสร็จแล้ว สวัสดีครับอุ้ยสีผมเอาหนูพี่เพิ่งเห็นหนู
พี่โน้ต
มีหมูย่างเกาหลีกินข้าวหรือยัง
คิดถึ ง ยังเลย
มาสิ20 นาทีถึง
โอ้ยเนี่ยหนูนัดเพื่อนไปกินข้าวแล้วเนี่ยพี่โน้ตบอกหนูช้าอ่ะ
เออน่ะลืมบอก
เฮ้ยมันมี A6 242กับ244โห A6 ก็ไกลอยู่ดีอ่ะ
นี่ของคืออะไร
ชวนไปดูคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์ in your area
อ๋อของแม็กพิงอ๋อเออนี่ไงที่หน้าที่แถวแถวโซนคอนโด
หนูอยู่ใกล้มากเมื่อวานหนูไปเดินตลาดที่มันจัดคอนเสิร์ตมา
จริงเหรอ
หมายถึงว่าตอนนี้บัตรมันยังไม่ช็อตเอาหรอ
ใช่ค่ะมันยังมีบัตรที่ยังเหลือบ้างอยู่
ถ้าซื้อหนูถ้าซื้อถ้าจะนั่งด้วยกันมันต้องซื้อ2 บาท
ใช่
พร้อมกัน แต่ไปกันเองนะเพราะว่า ไปไม่ไปด้วยเพราะว่า
ใส่หมอลำเป็นบอ
<laughs> เอา
เอา
ฟังไหมเราฟังไม่เป็นแต่ถ้าจองไปกันเองเลยเดี๋ยวไปส่งได้
อ๋อ อ๋อ มี34กับ38 A2
34 38มันนั่งข้างกันปะ
อุ้ยแต่บัตรมันแรงอ่ะเดี๋ยวดูบัตรใหม่ก่อน
เท่า บัตรเท่าไหร่
7,800
มันแพงอะ
บัตรมันแพงไปอ่ะ
เดี๋ยวหนูเปิดแบ็คพิงให้ดูมันนี่หนูปิดเดี๋ยวหนูมีไฟสีสีด้วยนะนี่
เออ
เหมือนในคอนเสิร์ตเลยกระพริบอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเปิดใน YouTube ให้ Blackpink in your area อย่างเงี้ย
มานะออกมานะ
เออ มันมีพี่อะมีบัตร4,800แต่4,800ต้องไปหาซื้อจากทวิตป่ะ I love TikTok ฉันรัก TikTok นะ
ใช่เข้าฟรีด้วย
เข้าฟรีด้วย ใบเดียวนั่งตักนั่งตักได้ปะ เออ
หนูว่าถ้าสมมติไปแบบนั้นนะพี่ไผ่ไม่ได้นั่งตักนั่งตักไม่ได้ดูหรอกต้องขี่คอแล้วล่ะ
แกก็ว่าไป แกก็เว้าบาป มันดูที่นั่งบัตรยังไงวะอืม
A1เหลือเยอะมันแพง
ดูมันแพงไปอ่ะทุกคน อ๋อ จี อ้าวหาย เดี๋ยวพี่หาบัตร4,800เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย ทักหาก่อน
แป๊บนึงนะ สงสัย
N K
อันนี้คือ2 ทุ่มมันจะเด้งเข้าเกมเลยปะ
มันจะต้องหาที่ใกล้กันเนาะ
ยังไงนะ
กดในเว็บมันเต็มแล้วอ่ะในเว็บอ่ะ
คือถ้าเรากดวอลคนข้างนอกไม่ได้ยินเหรอ
ที่นั่ง 4,800
อ๋อ
Whiskey with love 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 เอ้ยสอนอ
อยากไปเหรอ
อันนั้นพี่ถามหน่อยพรุ่งเนี้ยถ้าเกิดสอนอไปอ่ะพี่ฝากถามคนขับรถหน่อยได้ไหมพวกพี่เซนพี่ตุ๊ใช่ปะ เห็นกระเป๋ากล้องสีเทาพี่ไหม
ได้เดี๋ยวหนูถามให้
อืม
ลืมไปตั้งแต่วันไหน
จำไม่ได้ไม่รู้รถคันไหนด้วยอ่ะ
แหม
หรือว่า ระวังมิดนะเต้าเขาบอกระวังมิดด้วยใช่ความน่ากลัวคือเราไม่รู้คนไหนคือมิดหรือเปล่า หาไง หาไง มิดเยอะมากใช่ปะ อืมอืม
พี่พายอยากไปคอนนี้มาก
โอ้เรามันชื่นชอบอะเนาะ ต้องนัดรับ ถ้าไปนะรอเขานัดรับแล้วเขาไม่มา
หวังว่าจะได้เจอกันที่คอนนะเต้าเอ้าแสดงว่ามีแฟนคลับไปเยอะแล้วเนี่ย
ใช่ไปกันเยอะเลย พี่ถามเมื่อวานนี้แบบไปหลายคนเลย ไปคอนอะ7,000คุ้มใช่ไหม
จิ๋วน่าจะอยากดูหมอลำเฮ้ย
รู้ใจอ้า ไปละ5,000ว้า เฮ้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  คุ้มคุ้มคุ้ม
คอนมันเริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงกี่โมงพรุ่งนี้อ่ะ
น่าจะประมาณ2 ชั่วโมงนะ standard เริ่ม1 ทุ่มก็คง3 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มพี่ว่า ใช่สั่นสี่ทุ่ม
7,000โอเคอยู่นะ
ร้องไห้แล้วนะ7,000นะมันไม่ใช่7,000ไงสอนอมันเป็น7,800นะ มันคือ 8,000
ไม่หนูอ่านคอมเมนต์มามีบอกกันว่า7,000ก็โอเคอยู่ มามีหนูไม่มีตังค์
อ่า Seven keep it slow เรียวเมนคุณฤทธิ์แล้วก็คุณเซน เซนีและคุณลิซานะแต่หลักๆเป็นคุณลิซานะ เราอยากเต้นเก่งแบบนั้น เจนริส สนอ ฝากเฝ้าหน่อยเดี๋ยวมาเข้าห้องน้ำก่อน
ได้แต่หนูคุยให้